บุกจับสีเจ๋งตบทรัพย์สะเทือนการเมืองหลายต่อ คือไทยโพสต์เนี่ยวิเคราะห์ว่าการไปจับเจ๋ง ดอกจิกในทำเนียบเนี่ย ในช่วงที่คุณพีรพันธ์เนี่ยประชุมอยู่ที่ตึกบัญชาการเนี่ย โอ้อันนี้เหมือนกับพยายามเหมือนกับมันสร้างผลน่ะ
อืม
กระทบไปถึงคุณพีรพันธ์
ค่ะ
แล้วก็พรรครวมไทยสร้างชาติเพราะชูธงความโปร่งใสฮะ
อืม
แต่กลับปรากฏว่ามี เจ๋ง ดอกจิกซึ่งเป็นคณะทำงานแล้วก็มีภาพว่าทำงานให้พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย ถูกจับในคดีนี้ด้วย
ค่ะ
นะก็เป็นที่มาของสกู๊ปของไทยโพสต์ฮะ นะแต่ว่าล่าสุดพรรครวมไทยสร้างชาติฮะ แฟนเพจพรรครวมไทยสร้างชาติอัปเดตเรียกประชุมกรรมการบริหารพรรค สอบพิมณัฏฐา นะกรณีเจ๋ง ดอกจิกและพิมณัฏฐา คือประเด็นเรื่องเจ๋ง ดอกจิกเนี่ย ตรวจสอบแล้วพบว่าไม่เคยและมิได้เป็นสมาชิกพรรคฮะ
อืม
ส่วนนางสาวพิมณัฏฐาสมัครเป็นสมาชิกพรรค 17 กุมภาพันธ์ 66 นะกรรมการบริหารพรรค การประชุมวันนี้นะครับนะจะมีการเสนอให้ 1 ตั้งกรรมการสอบสวนเพื่อเสนอกรรมการบริหารพรรค ให้มีมติขับออกจากการเป็นสมาชิกพรรคของนางสาวพิมณัฏฐาและทุกคนที่เกี่ยวข้องกับกรณีทำผิดวินัยจรรยาบรรณร้ายแรงตามข้อบังคับพรรค แล้วก็2ให้รัฐมนตรีประธานกรรมาธิการสสตรวจสอบและรายงานตั้งคณะทำงานที่ปรึกษาผู้ช่วย หากยังมีนายเจ๋ง ดอกจิกหรือพิมณัฏฐาอยู่ ให้ถอนชื่อออกโดยทันทีไม่ให้นำไปแอบอ้างได้ แล้วพรรคก็จะไม่ปกป้องการกระทำความผิดใดๆยินดีร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ นะเพื่อนำผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีต่อไป อันนี้เป็นข้อมูลของทางรวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
วันนี้ฮะเรียกประชุมกรรมการบริหารพรรคตรวจสอบปมนี้
อืม
นะแล้วก็เพิ่มเติมฮะกรณี
ค่ะ
ที่ไทยโพสต์นำเสนอสกู๊ปว่าเฮ้ยมันเหมือนกระทบชิ่งไปที่คุณพีรพันธ์นะ คุณเรวัตนะนี่อดีตนายตำรวจมือปราบฮะ เรวัตยืนยันท่านพีรพันธ์นะไม่เกี่ยวข้องแน่นอนแล้วตัวคุณพีรพันธ์เนี่ยเรื่องแบบนี้ไม่เอาอยู่แล้ว
อืม
นะเดี๋ยวลองไปดูคลิปนะที่ท่านเรวัตเนี่ยพูดถึงคุณพีรพันธ์กับกรณี กลุ่มของศรีสุวรรณจันยาเจ๋ง ดอกจิกเนี่ยคุณพีรพันธ์ดีนะอันนี้ก็ในสายตาของคุณเรวัต แต่ทีนี้ที่มีการเปิดเผยโดยทนายความของอธิบดีกรมการข้าวเนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงคุณพีรพันธ์นะ
อืม
เขาพูดถึง นักการเมืองปอปลา อดีตนักการเมืองปอปลา เคยบริหารกระทรวงเกษตร
อืม
อันนั้นหนึ่ง
ค่ะ
สองนะ มีคำกล่าวอ้างของคนในกลุ่ม เครือข่ายคุณศรีสุวรรณเนี่ย ที่บอกว่า รัฐมนตรีให้ไปตรวจสอบ
อืม
นะพูดโดยทำนองว่ารัฐมนตรีให้ไปตรวจสอบ
ค่ะ ค่ะ
แล้วรัฐมนตรีเนี่ยรัฐมนตรีช่วย เกษตร
ค่ะ
นะอันเนี้ยที่ร้อยเอกธรรมนัสบอกอ้าวไม่ได้นะอันนี้ต้องไปดูแล้ว
ค่ะ
เข้าทางเลยอ่ะ
ค่ะ <chuckles>
ต้องไปดูแล้วรัฐมนตรีช่วยนะเพราะกระทรวงเกษตรเนี่ยมันเป็นกระทรวง
เออ เออ
ที่มีปัญหากันมาก่อนนะในระดับผู้บริหารกระทรวงระดับนักการเมืองอะ
ใช่ ค่ะ
ว่าการเนี่ยนะ
อืม
รวบงานเอาไว้หมด
อืม
แต่รัฐมนตรีช่วยก่อนหน้านี้มีบางท่านออกมาอดครวญใช่ไหม
ว่าไม่ได้ทำหน้าที่เท่าไร
ไม่ได้ทำหน้าที่เท่าไหร่ต่างพรรคกันอะ
ค่ะ ค่ะ
คุณธรรมนัสเนี่ยพลังประชารัฐ
อืม
นะแล้วก็รัฐมนตรีช่วยนะก็มาจากอีกคนละพรรคกัน
ค่ะ
นะทีนี้เนี่ยจะไปตรวจสอบจะไปดูวงจรปิดเนี่ยมีวงจรปิดอยู่เต็มเลยแล้วทีมผมมีนักกฎหมายอยู่เพียบเลย แล้วมีเบ็ดอยู่รอบเลยนะกระทรวงเนี่ยมาแล้วติดเบ็ดนะร้อยเอกธรรมนัสเมื่อวานนี้ ตอนนี้ก็มีนักการเมืองที่ถูกพาดพิงเนี่ยสอง
อา
ก็คือหนึ่ง
อดีต
อดีตนักการเมืองปอปลาที่เขาบอกว่าปลาตัวใหญ่
ค่ะ อื
นะ
ม
มีผู้บงการ นะมากกว่าศรีสุวรรณมากกว่าเจ๋ง ดอกจิก
ค่ะ
นะ แล้วก็สองนักการเมืองที่โทรไป นักการเมืองปอปลาเนี่ยที่โทรไป ให้เบาๆหน่อยเนี่ยนะ แล้วก็นักการเมืองที่ถูกอ้างถึงว่าไฟเขียวให้มาตรวจสอบเรื่องนี้
ค่ะ อืม
นะ รัฐมนตรีช่วยคนไหน
ค่ะ
จริงหรือเปล่าทีนี้ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ต้องค้นหาความจริง รวมไปถึงคุณศรีสุวรรณก็ยังปฏิเสธตลอดข้อหานะครับ
ค่ะ
ว่าไม่ได้ทำอย่างที่ถูกกล่าวหาว่า เรียกรับเงินรับทอง
อืม
นะ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ต้องจับตามองช่วงหลังนี่ก็คือภรรยาของอธิบดีเดียว เดินออกหน้านำศึกเองเลย
อืม พูดเยอะ ให้สัมภาษณ์เยอะ
โอ้ ให้สัมภาษณ์เยอะแล้วก็พร้อม
ค่ะ
ออกรายการแต่ต้องออกมาพร้อมกันเจอกันหมด
เออ
นะ ในขณะที่นักข่าวก็มีบางส่วนก็ตั้งข้อสังเกตว่าคือถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยแล้วทำไมยอมจ่าย
อืม อืม
เห็นไหมตั้งแต่ต้นเลยแล้วทำไมยอมจ่ายแทนที่ถ้ามันมาเรียกรับเงินก็ถ้าจะอัดเทปก็อัดเทปได้สิ
ใช่ค่ะ เออ
ไม่ใช่ไปจ่ายเงินก่อน
ค่ะ
แล้วค่อยหลังจากนั้นค่อยมา
แบล็กเมล์
แจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ซ้อนแผนทีหลัง
ค่ะ
นะอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตนะทีนี้ความจริงเนี่ยมันมีหนึ่งเดียวเท่านั้นแหละ นะก็ต้องรอเจ้าที่รวบรวมหลักฐาน นะแต่ที่แน่ๆตอนนี้ฝ่ายคุณศรีสุวรรณเนี่ยดูเหมือนว่ายังไม่ได้ออกมาชี้แจง
อืม
หรือหักล้างด้วยหลักฐานอะไรนะ
ค่ะ
แต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยฝ่ายภรรยาอธิบดีฝ่ายอธิบดีเขามีหลักฐาน
ค่ะ
มีทั้งคลิปเสียงมีทั้งพยานวัตถุพยานบุคคล
อืม
นะวงจรปิดที่เห็นว่าเนี่ยไปเดินกันจริงๆนะเพราะฉะนั้นฝ่ายนี้ก็จะมีน้ำหนักเยอะกว่าตอนนี้ แล้วก็ล่าสุดในโลกออนไลน์ฮะ มัมจกมกนะคุณมัมจกมกได้มีคลิป TikTok นี้นะพูดถึงสีนะ
อืม
คือเอาเรื่องนี้มาล้อทางการเมือง
ค่ะ
พูดถึงสีแต่หมายถึงสีไหน
อา
นะ เดี๋ยวลองดูคลิปนี้ฮะ
พี่สี พี่อย่าทำแบบนี้ พี่เข้าใจเปล่า ธรรมะนี่นะ ช่วยอะไรพี่ไม่ได้หรอกพี่สี เดือดร้อนกันไปหมด ผมก็เดือดร้อน พี่มันขี้ฟ้อง เข้าใจไหม ผมรู้จักพี่นะตั้งแต่ศักดิ์ศรีศรีเมืองลบนะ พี่ศรีจะบอกเอาไว้ แล้วฟ้องไปทั่ว ไปฟ้องพี่โน้ตบ้างไปฟ้องพี่เป็ดบ้าง พอมาอยู่กับพี่โน้ตพี่เปลี่ยนชื่อเป็นชูศรีนะ พี่เสียเรื่องเงินนะพี่ศรีพี่รู้ป่ะพี่เสียเรื่องเงิน แล้วมันต้องมาให้ผมนะไอ้อะไรอะแอปเปิ้ลน่ะโลครึ่งอะไรน่ะ ผมไม่กินผมกินไม่เป็นแอปเปิ้ลผมกินไม่เป็นโลครึ่งอ่ะ
พูดถึงสีมาตอนแรกก็เฮ้ย
เอาบอกพี่ชวนมาให้ผม
สีไหน
เออ สีไหน
แล้วก็มาไฟมาให้ผม
ตกลงไม่ใช่ศรีสุวรรณ
เข้าใจไหมพี่ศรี
ชูสี
<laughs>
นะ
เชิญยิ้มนั่นเป็นแบบนี้หมดแหละ
ชูสี แต่ก็โหนกับเรื่องนี้ไงกระโดดแล้วเอาเรื่องนี้ไปล้อด้วยไง
เออ
พี่ศรีเป็นคนที่
นะเนี่ย
ค่ะ
แย่มากนะเข้าใจ
คือกรณีของคุณศรีสุวรรณเนี่ย
ผมพูดยังไงดีวะ
เรื่องที่ถูกดำเนินคดีครั้งนี้ก็ครั้งนี้
ค่ะ
แล้วจะมีครั้งไหนอีกก็ต้องสอบกัน
เงินเล่นไพ่
ค่ะ
แต่มันไม่ได้หมายความว่าทุกเรื่องที่คุณศรีสุวรรณทำมาก่อนหน้านี้มันไม่มีมูลไง
อืม ค่ะ
ต้องไม่ลืมว่าคุณศรีสุวรรณเนี่ยคือคนที่ร้องหลายเรื่องแล้วบังเกิดผลมีพยานหลักฐานข้อเท็จจริงเอาผิดคนที่ถูกร้องได้ด้วย
ค่ะ
แล้วหลายเรื่องก็ ช่วยชาวบ้าน
อืม ก็มีแรงกระเพื่อม
ก็ต้องดูเป็นเรื่องๆไป
ใช่
แล้วบางเรื่องที่คุณศรีสุวรรณร้องเนี่ยยังคาอยู่ในกระบวนการตรวจสอบนะหลายเรื่องเลยนะ
ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับท่านนายกก็มีเรื่องย้ายผู้กำกับอะ
อาใช่
เรื่องแต่งตั้งผู้กำกับอะ
ค่ะ
แทรกแซงแต่งตั้งผู้กำกับหรือไม่ เรื่องการเอาบุคคลภายนอกขึ้นเครื่องบินบินไปต่างประเทศด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมหรือแม้กระทั่งเรื่องเกี่ยวกับแสนสิริก็มีคุณศรีสุวรรณร้องไว้
สะพาน ตอนนั้นก็สะพาน เก็บเงิน
สภาเนี่ยก็สำเร็จนะแล้วก็เรื่องอื่นก็มีอีกรวมไปถึงเรื่องนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณ
ค่ะ ค่ะ
คุณศรีสุวรรณก็ร้องไว้ เรื่องจะไปกู้มาแจกไม่ตรงปกอันนี้ก็ร้องไว้ทั้งกกต.ทั้งหน่วยงานอื่นๆ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่าทุกเรื่องพอคุณศรีสุวรรณถูกจับเรื่องนี้ทุกเรื่อง reset หมด reset หมดไม่ดีหมดไม่ถูกต้องหมด
อืม ค่ะ
ไม่ใช่นะครับ ต้องแยกแยะ แต่กรณีนี้ก็ว่ากันไปตามพยานหลักฐานเต็มที่นะอันนี้ความเห็นผมนะแล้วก็ข้อมูลข้อเท็จจริงเนี่ยมันเป็นเช่นนั้น นะ